ผมลาเต้นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นครับ
โอ้โห วันนี้ของเล่นน่าสนใจมากเลย วันนี้พี่ลาเต้พาย้อนยุคเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้พี่ลาเต้เอาอะไรมาให้น้องๆดูคะ
โครงกระดูกไดโนเสาร์ครับ
โอ้โห พี่ลาเต้นั่งต่อให้น้องแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีทั้งหมดกี่สายพันธุ์คะวันนี้
มีทั้งหมด4สายพันธุ์ครับ
ว้าววันนี้พี่ลาเต้จะพาดูโครงกระดูกไดโนเสาร์ตัวไหนก่อนคะ
ตัวนี้เลยครับ
โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย เป็นพันธุ์ไหนคะพี่ลาเต้
เวโลซิแรปเตอร์ครับ
โอ้ ตัวนี้ใช่ไหมคะ ถ้าน้องๆสั่งเราจะส่งเป็นกล่องแบบนี้ให้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วเวลานั้นแกะออกมามันจะมีเป็นแบบไหนคะ
จะมีเป็นแผงครับแล้วก็จะมีแบบนี้มาให้ครับ
อ๋อมีคู่มือมาให้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีอะไรอีกคะ วิธีการต่อเหรอคะ
นี่ครับคู่มือเป็นแบบนี้ครับใช่ครับ
อ๋อ คู่มือวิธีการต่อแล้วคู่มือแนะนำไดโนเสาร์ด้วยไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
นี่ครับจะเป็นแบบนี้เลยครับ
เป็นแบบนี้เลยข้างในมันจะเป็นบอกรายละเอียดอะไรคะ
เป็นบอกรายละเอียดเกี่ยวกับไดโนเสาร์ตัวนั้นครับ
โอ้ น้องๆได้ความรู้แน่นอนเลยนี่คะ
ใช่ครับ
ได้เรียนรู้เลยนะคะ เหมือนวิชาประวัติศาสตร์เลย
ครับแล้วก็บอกสถานที่ที่ค้นพบเป็นครั้งแรกด้วยครับ
โอ้โห วันนี้พี่ลาเต้เอาของเล่นดีมาให้น้องๆน้องๆได้ความรู้
ใช่ครับ
ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์สัตว์ดึกดำบรรพ์สัตว์โลกล้านปี
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ยังสนุกด้วย
ครับตัวนี้นะครับฝึกกล้ามเนื้อมือแล้วก็ฝึกสมองด้วยครับในการต่อครับเพราะต้องใช้กล้ามเนื้อ้มือครับ
โอ แล้วราคาแพงไหมคะชุดเนี้ยค่ะ
ไม่แพงเลยครับ
ราคาอยู่ที่ชิ้นละเท่าไหร่คะ
ราคาปกติอยู่ที่300 บาทนะครับวันนี้ลดให้เหลือ230 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางด้วยครับ
โอ้โห วันนี้จากราคา 300 บาทพี่ลาเต้ลดให้น้องเลยเหลือ 230 บาทลดไปตั้ง 70 บาท
ใช่ครับ
แถมราคานี้ยังส่งให้ฟรีถึงบ้านเลยไม่มีเก็บอะไรเพิ่มแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ตัวแรกนะคะ แบบแรกที่พี่ลาเต้เสนอมามันชื่ออะไรนะคะ
ครับ เวโลซิแรปเตอร์ครับ
โอ้โห เรียกไม่ทันอะไรเตอร์นะคะ เรียกไม่ทันค่ะ
เวโลซิแรปเตอร์ครับ
โอเคค่ะ น้องๆต้องรู้จักแน่เลยนะคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้สวยงามมากนะคะ เวลามามันไม่ได้มาเป็นตัวแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันจะมาเป็นชิ้นๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราให้มาประกอบเองครับ
โอ้ยิ่งสนุกใหญ่เลย ยิ่งอยากเรียนรู้อยากติดตามนะคะ
ใช่ครับ
อยากจะประกอบขึ้นมาให้ได้แบบพี่ลาเต้อย่างนี้ใช่ไหมคะ ยากไหมคะ
ไม่ยากครับ
โอ้โห โครงกระดูกตัวนี้ขยับแขนขา ขยับปากได้อีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อุ้ยน่าเล่นจังเลยค่ะ แล้วราคาไม่แพงดูสิคะตัวใหญ่มากเลยเห็นไหมคะ
ครับ
พี่ลาเต้ถืออยู่นี่โอ้โหจับถนัดมือเลยใหญ่มากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะนอกจากพันธุ์สายพันธุ์นี้แล้วยังเห็นมีอยู่ข้างหลังอีกตั้ง3สายพันธุ์นะคะ มีพันธุ์ไหนบ้างคะ
มีพันธุ์ ไทแรนโนซอร์เอ้ย ไทรเซราทอปส์ครับ
โอ้เป็นยังไงคะไทรเซราทอปส์อะค่ะ
นี่ครับ
โอ้โห เป็นไดโนเสาร์สามเข่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ถ้าตอนที่มีเนื้อมีหนังหน้าตามันเป็นยังไงคะ ในนี้มันมีให้อยู่ในกล่องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นแบบนี้เลยครับ
โอ้ มีภาพแบบนี้ให้ด้วยนะคะแล้วก็มีคู่มื
ครับ ใช่ครับ
อการต่อให้ด้วย
นี่ครับคู่มือจะเป็นแบบนี้เลยครับ
โอ้พร้อมหนังสืออธิบายรายละเอียดของพันธุ์นี้นะคะ
ใช่ครับ
โอ้โหได้ความรู้เยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ครับ
เหมือนในดูในหนังเลยเนาะเหมือนได้หนังสารคดีเลย
ครับ ใช่ครับ
ถ้าได้ดูตัวนี้เราก็ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์
ครับ
ได้ความรู้เยอะเลย
ใช่เลยครับ
โอ้ราคาเป็นไงคะพี่ลาเต้
ราคาปกติอยู่ที่ 300 บาทครับ วันนี้ลดให้เหลือ 230 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางด้วยครับ
โอ้โหราคาเท่ากันเลยใช่ไหมคะ
ครับ ตัวนี้คุ้มมากๆเลยครับ
โอ้ถ้าเกิดแบบว่าอยากเป็นคอลเลกชันนี่ซื้อไปทีเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องเสียค่าส่งเยอะเลย
ครับ
สั่งทีเดียวได้ยกเซตเลย
ถูกต้องครับ
ตัวถ้าใครบอกว่า ยังไม่พร้อมขอซื้อทีละตัวได้ไหมพี่ลาเต้ขายเท่าไหร่นะคะ
ขายราคา
ชุดละเท่าไหร่นะคะ
230 บาทครับ
โอ้จาก300ลดเหลือ230 บาท
ใช่ครับ
แต่ถ้าซื้อยกชุด4ตัวนะคะจะเป็นเงินเท่าไหร่คะ ถ้าเกิดยกชุด4ตัวชุดละ230 4ตัว ก็จะเป็น920ถูกไหมคะ920 บาทนะคะโอเคเลยถ้าเกิดเราลดได้พี่ลาเต้ลดให้น้องเลยเหลือ900แล้วกันเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ถ้าซื้อยกเซต4ตัวลดไปเลย900 บาทหมดนี้4ตัวนะคะแต่ถ้าใครบอกเงินยังไม่พร้อมซื้อทีละตัวไปก่อนก็ได้
ครับ ใช่ครับ
ค่อยๆสะสมเป็นคอลเลกชันก็ได้
ครับ
โอเคนอกจากพันธุ์นี้แล้วนะคะยังมีตัวอื่นอีกไหมคะ
มีครับ
ไหนคะโอ้โหอันเอามาเรียงไว้ด้านหน้าก็ได้นะคะโครงกระดูกที่ขายไปแล้วไอ้ที่นำเสนอเรียงด้านหน้าเผื่อน้องๆเห็นแล้วแบบเอ้ยอยากได้อยากได้เอียงข้างค่ะเอียงข้าง โอเคนะคะ เอาพิงกล่องไว้ก็ได้ค่ะเอาตรงนี้ได้แล้วนะคะ ค่ะ โอเค วางตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวขอดูตัวต่อไปนะคะเป็นตัวไหนคะ
นี่ครับจะเป็นตัวนี้เลยครับ สเตโกซอรัสครับ
โอ้โหสเตโกซอรัสนะคะตอนที่มีเนื้อมีหนังยังไม่เป็นโครงกระดูกหน้าตาเป็นอย่างไรคะ
เป็นแบบนี้ครับ
โอ้โหเป็นไดโนเสาร์หลังหนามนี่เองนะคะ
ใช่ครับ
ที่เราดูกันในหนังนะคะตอนที่ยังมีเนื้อมีหนังอยู่จะเป็นพันธุ์นี้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
ท่าทางจะไม่ดุนะ
ใช่ครับ เป็นไดโนเสาร์กินพืชครับ
โอ้ไดโนเสาร์กินพืชนะคะโอ้ ตัวนี้นะคะถ้าตายไปแล้วหลายล้านปีไปขุดเอาไป เอาไปฝังทรายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ฝังทรายแล้วก็ขุดมาทีละชิ้นส่วนแล้วก็มาประกอบกันก็น่าสนุกนะคะ
ครับ
เล่นได้อีกมิติหนึ่งแบบหนึ่งนะคะตัวนี้ในกล่องก็จะมีอะไรให้บ้างคะ
จะมีเป็นตัว
คู่มือ
ใช่ครับ
เป็นรายละเอียดบอกว่าอยู่ที่ไหนยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นคู่มือครับ
แนะนำไดโนเสาร์คู่มือการประกอบแล้วก็แผ่นภาพแผ่นใหญ่ให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะเป็นชิ้นส่วนโครงกระดูกให้แบบนี้แล้วมาต่อขึ้นมาเป็นรูปร่างแบบนี้
ใช่ครับ ครับ
ค่ะพี่ลาเต้ลองหันข้างให้ดูหน่อยสิคะโอ้ นี่เห็นไหมคะชิ้นส่วนมันจะเป็นแบบนี้เราก็ประกอบ
สามารถถอดออกมาแล้วเอาไปฝังดินแล้วเล่นเป็นนักสำรวจขุดขึ้นมาได้ด้วยครับ
เข้าไป โอ้ได้ดีมากเลยค่ะแขนขาขยับได้ทุกส่วนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
ราคาเป็นไงคะ
ราคาตัวนี้นะครับปกติอยู่ที่300 บาทนะครับวันนี้นะครับลดให้เหลือ230 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางด้วยครับ
โอ้ตัวนี้เป็นคอลเลกชันกันเลยนะคะ3 แบบแล้วใช่ไหมคะแบบสุดท้ายเป็นตัวไหนคะ
ใช่ครับ ครับ นี่ครับ T-Rex ครับ
โอ้ทีเล็กนี่กินพืชหรือกินเนื้อคะ
กินเนื้อครับ
เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อค่อนข้างดุใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ ตัวที่ยังมีเนื้อมีหนังหน้าตาเป็นแบบนั้นเองกล่องจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
ใช่ครับ
นี่ไหมคะภาพมีภาพโปสเตอร์แนะนำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทีเล็กจะเป็นหน้าตาแบบนี้โอ้โห ดูดุดันมากนะคะทีเล็กนะคะ
ใช่ครับ
อ๋อราคาเป็นไงบ้างคะ
ราคาตัวนี้นะครับปกติอยู่ที่300 บาทวันนี้นะครับลดให้เหลือ230 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางด้วยครับ
โอ้โหเห็นไหมคะพี่ลาเต้วันนี้นำเสนอของดีมีประโยชน์นะคะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของ
ใช่ครับ ครับ
สิ่งมีชีวิตสัตว์โลกล้านปีนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังพาสนุกสนานพาต่อด้วยแล้วก็
ครับ
แนะนำให้ถึงคอลเลกชันนี้มีถึง4แบบนะคะ
ใช่ครับ
สามารถสั่งทั้งหมด4แบบเลยก็ได้
ครับ
หรือจะสั่งทีละอย่างสะสมนะคะก็ได้นะคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้สามารถสั่งได้เลยนะคะ inbox ร้านได้เลยราคานี้230
ครับ ตัวนี้
บาทเก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม
ใช่ครับ
ค่ะพี่ลาเต้มีอะไรจะแนะนำน้องๆอีกไหมคะ
มีครับ
มีตัวไหนคะ